สวัสดีค่ะโค้ชเกมหรือเจมนะคะ วันนี้เกมจะมาเขียนแผนในรูปแบบ pattern เดียวกันนะคะ เป็นการก๊อปปี้กันนะคะ เราไม่ต้องคิดเองนะคะ ไม่ต้องพลิกแพลงนะคะ เดี๋ยววันนี้เกมจะเขียนแผนเพื่อที่จะส่งให้พี่ๆน้องๆในทีมงานของเราเพื่อที่จะนำไปฝึกในการเขียนแผนนะคะ อย่าลืมนะคะว่าหัวใจหลักของธุรกิจเครือข่ายของบริษัทเดอะเจมคือการเขียนแผน ถ้าวันนี้พี่น้องเดอะเจมเขียนแผนไม่ได้ ธุรกิจไม่เกิดนะคะ ค่ะ อันนี้ clip chart ของเกมนะคะ เกมจะเปรียบเสมือน A4 เกมอยากให้พี่ๆทุกคนนะคะ พี่น้องทุกคนนะคะ จับ A4 ขึ้นมาประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็พับแบ่งครึ่งตามยาวแบบนี้นะคะ ในคนใหม่นะคะ พับแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ ค่ะ ส่วน clip chart เกมเปรียบเสมือน A4 จริงๆเกมไม่ต้องพับแต่ว่าโอเคเกมจะทำเป็นเหมือนลายลูกน้ำไว้เหมือนแบ่งครึ่งเหมือนพับครึ่งแล้วเหมือนของ พวกเราอะค่ะ นะคะประมาณนี้นะคะ เกมจะทำลายลูกน้ำไว้ คราวนี้เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่แผนนะคะ เราต้องมาทำการเขียน PV ก่อน เป็นการเปรียบเทียบ PV เกี่ยวกับธุรกิจเครือข่ายบริษัทอื่นๆนะคะ เราก็มาดูเรื่องราคาขาย แล้วเขาก็มาแปลงเป็น PV นะคะ แล้วเราถึงจะได้ค่าคอมมิชชั่นนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ A ใหญ่นะคะ แป้งตลับค่ะ แป้งตลับนะคะ ราคาขายเดี๋ยวเกมเขียนตัวเลขกลมๆนะคะ 1,000 บาท เขาจะมาแปลงเป็น PV ให้เราอยู่ที่ 150 PV เขาจะจ่ายเราอยู่ที่ระดับเข็มเงินก็ประมาณ 18% นะคะ เพราะฉะนั้นค่าคอมเราก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 27 บาทนะคะ อีกหนึ่งที่แล้วกันนะคะ น้ำมันรำข้าวนะคะ หลายๆท่านคงจะรู้จักนะคะ น้ำมัน รำข้าว แพ็คหนึ่งค่ะ 4,400 บาทค่ะ เขาจะมาแปลงเป็น PV ให้เราอยู่ที่ 1,000 PV นะคะ แล้วจะจ่ายอยู่ที่ประมาณ 20% 20% ก็จะได้ค่าคอมอยู่ที่ประมาณ 200 บาทนะคะ รายรับก็จะ รับอยู่ที่ประมาณรอบการจ่ายนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 15 วัน ถึง 30 วันนะคะ ถึง 30 วันนะคะ คราวนี้มาดูบริษัทเดอะเจมของเรานะคะ บริษัทเดอะเจมของเราลงทุน 2,600 บาท แล้วชวนเพื่อนลงทุน 2,600 บาท บริษัทสั่งจ่ายทันที 600 บาทค่ะ เป็นวินาทีนะคะ จ่ายทันทีเป็นวินาที ลงทุน 15,600 บาท ชวนเพื่อนลงทุน 15,600 บาท บริษัทสั่งจ่ายทันที 4,000 บาทค่ะ จ่ายเป็นวินาทีเช่นกันนะคะ จ่ายทันทีเป็นวินาที ลงทุน 46,000 บาท แล้วไปชวนเพื่อนลงทุน 46,000 บาทนะคะ เราจะได้ค่าคอมอยู่ที่ 12,000 บาทนะคะ รับเป็นวินาทีนะคะ บริษัทสั่งจ่ายเป็นวินาทีนะคะ จ่ายทันทีเป็นวินาทีค่ะ คราวนี้เรามาดูแพ็กเกจการลงทุนของบริษัทเดอะเจมของเรานะคะ แพ็กเกจการลงทุนของเราจะมีอยู่ 3 แพ็กเกจ ขึ้นอยู่ที่ว่าเราจะลงทุนแพ็กเกจไหน หรืออยู่ที่ว่าเราจะออกแบบรายได้ของเรายังไงนะคะ แพ็กเกจแรกนะคะ 2 ก็คือ S นะคะ S ลงทุน 2,600 บาทค่ะ รับสินค้านวัตกรรมไป 2 กล่องนะคะ ส่วนแพ็กเกจ G ค่ะ ลงทุน 15,600 บาทค่ะ รับสินค้านวัตกรรมไป 12 กล่องนะคะ ส่วนแพ็กเกจ MD นะคะ ดิวตรงกับบริษัทเลยนะคะ 46,000 บาทนะคะ จะได้สินค้านวัตกรรมไป 36 กล่องค่ะ แล้วเอาสินค้าไปทำอะไรนะคะ 36 กล่องหนึ่งนะคะ เราเอาไว้กินเองค่ะ กินเอง กินแบบจัดเต็มนะคะ หน้าเราเหมือนหน้าร้าน กินให้สวย กินให้เปลี่ยน กินให้สุขภาพดีนะคะ 2 ก็เอาไว้ชิมฟรีค่ะ หลายๆคนทานยายาก และไม่รู้ว่ารสชาติ Bizzler ของเราทานง่ายแล้วก็อร่อยขนาดไหน เพราะฉะนั้นเราก็เอาไว้ให้เพื่อนๆเราชิมนะคะ ต่อมานะคะ เราก็เอาไว้หมุนเวียน หมุนเวียนยังไง สมมุติว่าวันนี้เพื่อนๆเราได้ลงทุนกับธุรกิจเราไม่ว่าเป็นแพ็กเกจไหน เรามีสินค้าเราสามารถที่จะให้เพื่อนไปก่อน ใช้ในการหมุนเวียนประมาณต่างจังหวัดประมาณ 2-3 วันบริษัทจัดส่งมานะคะ ก็ค่อยมาคืนให้เรานะคะ เอาไว้หมุนเวียนค่ะ รายได้บริษัทเดอะเจมของเราสั่งจ่ายมากถึง 4 ช่องทาง รายได้ของเราสั่งจ่ายมากถึง 4 ช่องทาง ช่องทางที่ 1 เรียกว่าค่าแนะนำค่ะ ค่าแนะนำนะคะ วันนี้สมมุติว่า เราเป็น S นะคะ แล้วเราไปแนะนำเพื่อนซื้อแพ็กเกจ S นะคะ บริษัทสั่งจ่ายทันที 600 บาท จ่ายทันทีเป็นวินาทีค่ะ S เราลงทุน 2,600 บาท เราได้สินค้าไป 2 กล่องนะคะ เราเป็น S เรามาแนะนำ G บริษัทสั่งจ่ายทันที 2,000 บาท เราเป็น S เรามาแนะนำเพื่อนลงแพ็กเกจ MD บริษัทสั่งจ่ายทันที 3,600 บาท เราได้ทุนคืนแล้วนะคะ แต่วันนี้เราขยับการลงทุนมาเป็น G G แนะนำ S นะคะ บริษัทสั่งจ่ายทันที 600 บาท G แนะนำ G บริษัทสั่งจ่ายทันที 4,000 บาท G มาแนะนำ MD บริษัทสั่งจ่ายทันที 8,000 บาท G เราลงทุน 15,600 บาท เราได้สินค้าไป 12 กล่องนะคะ G แนะนำ MD ได้ 8,000 บาท ถ้าเดือนนั้นเราแนะนำ2คน เราก็ได้ไปแล้ว 16,000 บาท นะคะ เราได้ทุนคืนแล้วนะคะ พร้อมกำไรสินค้า 12 กล่องกินฟรี ธุรกิจเป็นของเราแล้วนะคะ ต่อมาเราขยับการลงทุนมาเป็น MD MD แนะนำ S บริษัทสั่งจ่ายทันที 600 บาท MD แนะนำ G บริษัทสั่งจ่ายทันที 4,000 บาท MD แนะนำ MD บริษัทสั่งจ่ายทันที 12,000 บาทค่ะ MD ลงทุน 46,000 บาทนะคะ ได้สินค้าไป 36 กล่องสินค้านวัตกรรมนะคะ เราเป็น MD แนะนำ MD ได้ 12,000 บาท ถ้าเดือนนั้นเราชวนเพื่อนแค่ 4 คน เราก็รับไปแล้ว 48,000 บาท นะคะ เราได้ทุนคืนพร้อมกำไรแล้วนะคะ สินค้า 36 กล่องกินฟรีแล้วนะคะ ธุรกิจเป็นของเราแล้วนะคะ นี่เป็นช่องทางแรกที่บริษัทสั่งจ่ายเรา คราวนี้ช่องทางที่2ที่เราจะได้รับนะคะ ช่องทางที่2เรียกว่าส่วนต่างค่าแนะนำ ส่วนต่าง ค่าแนะนำ เราสงวนสิทธิ์เฉพาะ MD เท่านั้นนะคะ วันนี้สมมุติว่า เราเป็น MD แล้วเรามาแนะนำ S นะคะ MD แนะนำ S ได้ 600 บาท บริษัทสั่งจ่ายทันทีเป็นวินาที 600 บาท คราวนี้ S นี้กินดีแล้วไปบอกต่อ แนะนำ G มา 1 คน บริษัทบอกว่า S แนะนำ G ได้ 2,000 บาท ใครแนะนำคนนั้นได้ บริษัทก็สั่งจ่าย S ทันที 2,000 บาท แต่บริษัทบอกว่าถ้าเป็น MD แนะนำ G บริษัทสั่งจ่ายมากถึง 4,000 บาทนะคะ ถ้าเป็น MD แนะนำ G บริษัทสั่งจ่ายมากถึง 4,000 บาท เมื่อบริษัทสั่งจ่ายไปแล้ว 2,000 บาท ส่วนต่างที่เหลือ 2,000 บาทนะคะ บริษัทไม่ตัดทิ้งนะคะ บริษัทสั่งจ่ายออกเต็มนะคะ ส่วนต่าง pass up วิ่งขึ้นหา MD ทันที 2,000 บาทนะคะ บริษัทยุติธรรมมากนะคะ ต่อมา S มาแนะนำเพื่อน เพื่อนมองเห็นธุรกิจเพื่อนเขาเลือกเปิด MD ก็เหมือนเดิมค่ะ ใครแนะนำคนนั้นได้ MD แนะนำ S S ขอโทษค่ะ S แนะนำ MD ได้ 3,600 บาท S ก็รับไป 3,600 บาทค่ะ แต่บริษัทบอกว่าถ้าเป็น MD แนะนำ MD ได้ 12,000 บาท เพราะฉะนั้นส่วนต่างที่เหลือ 8,400 บาท บริษัทไม่ตัดทิ้งนะคะ pass up ขึ้นหา MD นี้ทันที 8,400 บาท นำ3ยอดนี้มารวมกันเท่ากับว่ารับไป 11,000 บาทนะคะ ส่วน S นี้ลงทุนมาเพียง 2,600 บาทนะคะ ก็ได้ทุนคืนแล้วนะคะ รวมแล้วเขารับไป 5,600 บาทนะคะ นี่เป็นรายได้ช่องทางที่ 2 ที่บริษัทสั่งจ่ายเรา คราวนี้เรามาดูรายได้ช่องทางที่ 3 ที่บริษัทสั่งจ่ายเรานะคะ เรียกว่า ค่าคีย์ใบสมัครค่ะ ค่าคีย์ใบสมัครนี้เราก็สงวนสิทธิ์เฉพาะ MD เท่านั้นนะคะ คนที่สมัครแพ็กเกจ S และ G จะไม่ได้รับสิทธิ์นี้นะคะ วันนี้ MD Key S นะคะ บริษัทสั่งจ่าย 80 บาทต่อ 1S นะคะ วันนี้เราเป็น MD แล้วเราคีย์ G 1G บริษัทสั่งจ่ายค่าคีย์ต่างหาก 500 บาทต่อ 1G นะคะ วันนี้เราเป็น MD แล้วเราคีย์ MD เข้าระบบด้วยกัน บริษัทสั่งจ่ายค่าคีย์ต่างหาก 1,500 บาทต่อ 1 MD ถ้าวันนั้นเราคีย์ 10 MD ก็เท่ากับว่า 1,500 บาท คูณ 10 ใช่ไหมคะ เท่ากับเรารับค่าคีย์ไป 15,000 บาทนะคะ อันนี้เป็นช่องทางที่ 3 ที่บริษัทสั่งจ่ายเรา คราวนี้เรามาดูช่องทางที่ 4 ช่องทางนี้ที่ทำให้เรามั่นคงและ passive ที่สุดคือช่องทางที่ 4 เรียกว่า ค่าบริหารทีม หรือเรียกว่าค่าจับคู่นะคะ ไม่ว่าใครจะลงแพ็กเกจ S แพ็กเกจ G หรือแพ็กเกจ MD ก็มีรายรับกับช่องทางนี้เช่นกันนะคะ S นะคะ บริษัทให้มูลค่าคู่อยู่ที่ 1 คู่นะคะ ค่าจับคู่เราจ่ายอยู่ที่คู่ละ 300 บาทต่อคู่นะคะ เราจ่ายสูงสุดนะคะ เราจ่ายสูงสุด 5,000 บาทต่อวันค่ะ 5,000 บาทต่อวัน แพ็กเกจ G นะคะ มีมูลค่า 6 คู่นะคะ เราจ่ายค่าจับคู่คู่ละ 300 บาทนะคะ จ่ายสูงสุดนะคะ สูงสุดอยู่ที่ 40,000 บาทค่ะ 40,000 บาทต่อวันนะคะ ต่อวัน ส่วน MD นะคะ MD เท่ากับ 18 คู่ค่ะ มูลค่าคู่เราจ่ายอยู่ที่คู่ละ 340 บาทนะคะ เพิ่มขึ้นมานะคะ ไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ ไม่มีที่สิ้นสุด มา 100,000 รับ 100,000 มา 1 ล้าน รับ 1 ล้านนะคะ คู่ที่ 1 ถึง 30 บริษัทสั่งจ่ายคู่ละ 340 บาทนะคะ ต่อคู่ คู่ที่ 31 ขึ้นไปนะคะ เราจ่ายอยู่ที่คู่ละ 145 บาทนะคะ 145 บาทต่อคู่ Infinity นะคะ ไม่จำกัดนะคะ คราวนี้เรามาดูนะคะ ของเราเป็นผังงานไบนารี่มีแค่ซ้ายกับขวาเท่านั้น ไม่แตกเป็นลูกบอล ไม่แตกเป็นลูกเงาะนะคะ เราเป็น MD ฝั่งนี้คือซ้าย ฝั่งนี้คือขวานะคะ เราเป็น MD ถ้าเราแนะนำ S ได้ 2 คน เราก็นำมาคีย์วางซ้าย 1 คน วางขวา 1 คนนะคะ S เท่ากับ 1 หน่วยการลงทุน ซ้ายมา 1 หน่วย ขวามา 1 หน่วยนะคะ หลังเที่ยงคืนระบบนำมาคำนวณจับคู่จ่ายให้เรา 1 คู่ค่ะ 1 คูณ 340 เท่ากับวันนี้เรารับไปหลังเที่ยงคืนเรารับไป 340 บาทนะคะ ต่อมาฝั่งซ้าย S นี้มีการแนะนำ G ซ้าย ส่วนฝั่งขวามีการแนะนำ G ขวา แต่เราไม่รู้จัก 2G นี้นะคะ ระบบได้นำมาคำนวณจับคู่จ่ายให้เรา G เท่ากับ 6 หน่วยการลงทุนในเมื่อมียอดคีย์เข้ามา 6 หน่วยการลงทุนซ้าย 6 หน่วยการลงทุนทุนขวา 6 คูณ 340 เท่ากับเรารับไป 2,040 บาทนะคะ หลังเที่ยงคืน ต่อมานะคะ MD ทางซ้ายเกิด MD ทางขวามี MD เกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ ระบบก็ทำการคำนวณจับคู่จ่ายให้เราค่ะ ซ้ายมา 18 คู่ ขวามา 18 คู่หรือ 18 หน่วย เท่ากับ 18 คูณ 340 เท่ากับหลังเที่ยงคืนเรารับไป 6,120 บาทนะคะ ต่อมาถ้ามาไม่เท่ากันล่ะคะ ฝั่งซ้ายมา 1 MD ส่วนฝั่งขวามีมา 1S นะคะ MD มีมูลค่า 18 คู่ S มีมูลค่า 1 คู่ ระบบก็จะคำนวณจับคู่จ่ายคู่เล็กให้เราก่อนนะคะ เท่ากับว่า 1 คูณ 340 เราก็รับไป 340 บาทค่ะ MD เมื่อถูกคำนวณจับคู่ไป 1 เท่ากับว่าฝั่งนี้จะเหลือรอจับคู่อยู่ที่ 17 คู่ 17 คู่รอคำนวณวันถัดไปไม่ตัดทิ้งไม่ล้างรอบนะคะ คราวนี้ให้เห็นภาพชัดๆ ถ้าฝั่งขวามีการ TG ลงมานะคะ ฝั่งนี้มีรออยู่แล้ว 17 คู่ ระบบหลังเที่ยงคืนระบบก็ทำการทอนหรือคำนวณจับคู่ให้เราทันทีค่ะ ในเมื่อฝั่งนี้ G มีมูลค่า 6 คู่ ฝั่งนี้มีอยู่แล้ว 17 คู่ 6 คูณ 340 เท่ากับ 2,040 บาทค่ะ หลังเที่ยงคืนเราก็รับไป 2,040 บาทนะคะ จากยอด 17 คู่ถูกคำนวณไป 6 เพราะฉะนั้นฝั่งนี้ก็จะจำแล้วก็เก็บไว้ให้เรารอคำนวณวันถัดไป เหลืออยู่ 11 คู่นะคะ 11 คู่นี้รอคำนวณวันถัดไปไม่ตัดทิ้งไม่ล้างรอบนะคะ เก็บไว้ให้เราคำนวณวันถัดไป คราวนี้เงิน 100% ที่บริษัทสั่งจ่ายเรานะคะ บริษัทจะบริหารเงินให้เราหรือแบ่งเงินให้เราเป็น 2 กองก็คือ 80% แล้วก็ 20% นะคะ 80% เนี่ยรับรายได้เป็นวินาที เบิกถอนซื้อกาแฟกินได้เลยนะคะ เป็นวินาที ส่วน 20% นะคะ บริษัทเก็บไว้ให้เราคลิกสินค้าทานฟรีนะคะ ขณะที่เราคลิกสินค้าทานฟรี ระบบก็จะทำการรักษายอดให้เราโดยอัตโนมัตินะคะ auto ship นะคะ 2 นะคะ เอาไว้จัดส่งนะคะ เคอรี่นะคะ ของเราดีลกับเคอรี่และ DHL นะคะ เคอรี่นะคะ ต่อมาสะสมคะแนนทริปท่องเที่ยวต่างประเทศค่ะทริปท่องเที่ยวกับบริษัทนะคะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ คิดว่ายากไหมคะ วันนี้นะคะ เกมจะส่งลิงก์ให้เพื่อนๆพี่น้องนะคะ ไปฝึกเขียนฝึกตามนี้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ แผนการตลาดเป็นหัวใจของนักธุรกิจเรานะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนฝึกนะคะ ถ้าวันนี้ฝึกเขียนยังไม่ถึง A4 ยังไม่ถึง 100 ใบนะคะ อย่าเพิ่งบอกว่ายากนะคะ ค่ะ ถ้าดีหรือชอบนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เดี๋ยว EP ต่อไป เดี๋ยวเกมจะเขียนจุดคุ้มทุนนะคะ แล้วก็ส่งไปให้พี่ๆทีมงานนะคะ ฝึกเขียนกันนะคะ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สู้ๆนะคะ